ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดมหาสารคามต้องแตกตื่นค่ะ หลังจากมีชายป่วยจิตขู่ทำร้ายปาดคอเด็ก ผู้ปกครองก็ต้องกลับมารับลูกกลับบ้านค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.วังแสงจังหวัดมหาสารคามแจ้งให้ผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนกลับบ้าน เนื่องจากมีชายป่วยทางจิตข่มขู่ว่าจะมาปาดคอเด็กเล็กในศูนย์ จึงได้แจ้งผู้บริหารของทางอบต.วังแสง จนมีการติดต่อผู้ปกครองให้เดินทางกลับมารับเด็กๆทั้งหมดกลับบ้าน 83 คน ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ที่บ้านของชายที่มีอาการป่วยทางจิต โดยรอบๆบริเวณบ้านเนี่ยไปเจอกับกระจกหน้าต่างถูกทุบแตก แล้วก็มีร่องรอยการทำลายข้าวของ เมื่อสอบถามน้าสาวซึ่งอยู่บ้านติดกันเขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวชายคนดังกล่าวเนี่ยไปรักษาหน่อย เพราะว่าตอนนี้อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าจะมีอาการกำเริบคลุ้มคลั่งอีกทีเมื่อไหร่
โวยวายมันที่น่ากลัว แต่ ที่ถือประจำเลยคือ สนับมือกับมีดเนี่ย ที่พกประจำแล้วเขาก็กลัวค่ะคนนี้คือเฮียนอยู่ใกล้ เดี๋ยวนี้แม่เฒ่าๆก็ต้องเอาไปไว้เฮียนอื่น
ด้านนายทองแดงปินาเกในอำเภอแกดำบอกว่า จากที่ได้ทำการสอบถามสาเหตุทราบว่าชายที่มีอาการป่วยทางจิต ไม่พอใจที่ถูกเพื่อนบ้านมาถามว่าได้ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปหรือเปล่า เลยขู่ว่าจะไปทำร้ายลูกของคู่กรณีที่อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็ก คู่กรณีจึงโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็โทรไปแจ้งให้ทางผู้บริหารของอบต.วังแสง ที่ดูแลศูนย์เด็กเล็ก เตรียมความพร้อมไว้ จึงได้สั่งปิดศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็มีมาตรการป้องกัน เบื้องต้นทางอำเภอก็ได้ให้ทางแพทย์มาประเมินแล้วนะคะ ก็จะมีการนำตัวชายคนนี้ไปรักษาตัวต่อที่เกี่ยวข้องกับจิตเวชในระหว่างนี้ก็จะมีทีมของฝ่ายปกครอง และทีมตำรวจมาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ ทำมาหวาดผวาเลยนะครับกรณีนี้